ขอเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณนับจากห้านะครับด้านหน้าเวทีพร้อมไหมครับถ้าพร้อมปรบมือแสดงความพร้อมกันหน่อยแล้วเดี๋ยวเรานับพร้อมกันนะครับจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญครับ
เปิดแล้วแม็คโครสาขาอุตรดิตถ์เพื่อปลุกกระแสเศรษฐกิจระดับภูมิภาคให้เติบโตเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แม็คโครสาขาอุตรดิตถ์ถนนบรมอาสน์ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดห้างแม็คโครสาขาอุตรดิตถ์พร้อมด้วย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และเสนาธิการมณฑลทหารบกที่สามสิบห้านางจิดามาแก้วรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์โดยมีนางสวรักษ์ ถิฐาพันธ์ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจค้าส่งแมคโครและนางสิริพรเดชสิงห์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการสื่อสารองค์กรบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนและคณะผู้บริหารผู้จัดการทั่วไปสาขาอุตรดิตถ์ให้การต้อนรับพร้อมด้วยหอการค้าอุตรดิตถ์ภาครัฐภาคเอกชนประชาชนร่วมงานและยังมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนในจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน สิบห้า ทุนเพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษาให้เยาวชนอีกด้วย นางสวรัตน์ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจค้าส่งแมคโครเปิดเผยว่าการเปิดสาขาแมคโครอุตรดิตถ์นับเป็นการเปิดสาขาใหม่ที่เน้นความยั่งยืนในทุกมิติทั้งการเพิ่มศักยภาพเกษตรกรโดยโครงการอุตรดิตถ์โมเดลเกิดขึ้นจากการที่แมคโครร่วมมือกับคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ก่อตั้งโรงคัดบรรจุสินค้าเกษตรเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยในท้องถิ่นให้มีโรงคัดบรรจุ สินค้าที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตเติบโตและแข่งขันได้ซึ่งที่ผ่านมาเกษตรกรรายย่อยส่วนใหญ่ประสบปัญหาไม่มีโรงแพ็คสินค้าของตนเองจึงต้องส่งสินค้าไปตรวจสอบและคัดบรรจุ ในพื้นที่อื่นทำให้ต้นทุนเพิ่ม หรือเสียโอกาสในการขยายสร้างผล กระทบกับรายได้และวิถีชีวิตของเกษตรกร แมคโครเล็งเห็นความสำคัญและศักยภาพของสินค้าเกษตรท้องถิ่นจึงมีนโยบายสนับสนุนทุกพื้นที่พร้อมเดินหน้าโครงการแมคโครเคียงข้างเกษตรกรไทยเพื่อความก้าวหน้าและการเติบโตที่ยั่งยืนสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์มีสินค้าเกษตรที่สำคัญอาทิ ผัก สลัดไฮโดรโปนิก ผักสลัดออร์แกนิก หน่อไม้ไผ่บง สับปะรดห้วยมุ่น และลองกองที่ส่งเข้าแม็คโครสาขาอุตรดิตถ์และใกล้เคียงทั้งนี้ การเปิดแม็คโครอุตรดิตถ์เป็นสาขาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งสาขาดังกล่าวมีขนาดพื้นที่กว่า ห้าพัน ตารางเมตร พร้อมสินค้าคุณภาพกว่า หนึ่ง หมื่น รายการ อีกทั้งยัง เปิดพื้นที่หน้าสาขาให้ เอส เอ็ม อี ผู้ผลิต สินค้า โอท็อป ผู้ผลิตสินค้าชุมชนรายย่อยในจังหวัดมาจำหน่ายสินค้าในช่วงเปิดสาขาด้วย ไม่เพียงเท่านั้นแม็คโครยังเดินหน้าพัฒนาแรงงานท้องถิ่นให้มีทักษะและความมั่นคงในอาชีพโดยเปิดรับนักศึกษาฝึกงาน ผ่าน การทดลองปฏิบัติงานจริงในสาขาสร้างโอกาส รายได้ให้เยาวชนที่สนใจสายงานธุรกิจค้าส่งค้าปลีกนอกจากนี้ในการเปิดสาขาของแม็คโครยังมีเป้าหมายสำคัญคือการจ้างงานท้องถิ่นโดยเปิดแม็คโครสาขาอุตรดิตถ์ในครั้งนี้ได้รับพนักงาน ซึ่งเป็นคนในพื้นที่มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หวัง มุ่ง ที่จะให้การขยายสาขาของแม็คโครสร้างการเติบโตให้ท้องถิ่นไปพร้อมกันผ่านการทำงานร่วมกับส่วนราชการสถาบันศึกษาทั่วประเทศและเกษตรกรในพื้นที่สอดคล้องกับพันธมิตรของเราในการเป็นคู่คิดธุรกิจและเคียงข้างสังคมไทยเพื่อสร้างความยั่งยืนในทุกมิติ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่แม็คโครสาขาอุตรดิตถ์ได้เริ่มเปิดดำเนินการนะคะเมื่อเช้าเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านสมหวังพ่วงบางโพมาให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดทุกครั้งในการเปิดสาขาของแม็คโครเนี่ยนะคะเราก็มีวัตถุประสงค์หลักๆที่สำคัญก็คือการสนับสนุนเศรษฐกิจในท้องถิ่นในจังหวัดนะคะ ที่อุตรดิตถ์เนี่ยเราก็พยายามที่จะเข้ามาดำเนินธุรกิจอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะวันนี้เป็นช่วงโอกาสที่ดีแล้วเศรษฐกิจของอุตรดิตถ์เนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตทั้งในเรื่องของจำนวนผู้ประกอบการร้านค้าปลีกแล้วก็ผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะแม็คโครเนี่ยเราทำหน้าที่เป็นแหล่งสินค้านะคะอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะสินค้าอาหารสดที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มุ่งหวังว่าการที่เราเข้ามาเปิดดำเนินการในอุตรดิตถ์เนี่ยจะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องเดินทางไกลนะคะวันนี้อาจจะไม่ต้องเดินทางไปถึงสุโขทัยหรือพิษณุโลกแต่ว่าซื้อวัตถุดิบในการทำธุรกิจได้ในแหล่งใกล้ๆก็จะช่วยประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการสนับสนุนสินค้าเกษตรนะคะ ในการเปิดสาขาครั้งนี้เราทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เราทำโรงคัดบรรจุนะคะที่ได้มาตรฐานเกษตรกรในท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่ต้องขนสินค้าไปแพ็คที่ไกลๆไม่ต้องไปส่งสินค้าไปตรวจสอบ
ในส่วนของนโยบายเรื่องเศรษฐกิจมีหลายด้านด้วยกันนะครับ แต่ขอเรียนว่าจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำการเกษตรกันนะครับทำไงให้เป็นเกษตรที่เรียกว่าผลผลิตของเราเนี่ยมีคุณภาพโดยเฉพาะ ตัวทำเงินให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องผลไม้เรื่องพืชผลทางการเกษตรต่างๆให้มีคุณภาพนะครับแล้วก็ผู้บริโภค ปลอดภัยนะผู้ผลิตก็ปลอดภัยนั่นคือหลักของเรานะครับถ้าเกิดพี่น้องผลิต คุณภาพออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับจะเป็นผลไม้หรือจะเป็น ข้าวหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆที่เราออกมาของจังหวัดเรามะขามสับปะรดพวกนี้นะเม็ดมะม่วงหรือตัวอื่นนะครับถ้าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพก็มั่นใจว่าผู้ ซื้อผู้บริโภคได้รับของดีเขาก็จะอะไรติดใจหรือว่าซื้ออีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเชิญชวนและรณรงค์ให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ยนะครับได้ทำผลผลิตที่มีคุณภาพสู่ตลาดนะครับแล้วก็เมื่อมีผลผลิตคุณภาพนั้นราคามันก็จะดีไปด้วยเพราะเป็นความต้องการของผู้ผู้ซื้อนะครับ ก็ยินดีที่แมคโครมาเปิดสาขาที่อุตรดิตถ์มาเป็นส่วนหนึ่งของอุตรดิตถ์นะครับนอกจากทำธุรกิจแล้วก็ต้องมา อะไรรับใช้สังคมด้วยนะครับโดยเฉพาะ คนส่วนใหญ่ของอุตรดิตถ์เป็นเกษตรกรถ้าเป็นไปได้ก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายหรือว่าไปช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์เขาให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับให้ถูกใจผู้บริโภคมากขึ้นก็จะอยู่ด้วยกันที่แบบมีความสุข
ประสิทธิ์พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน